ช่วงนี้นะครับดัชนีราคาทองคำนั้นก็พุ่งแรงเหลือเกินครับล่าสุดนะฮะราคาทองคำแท่งขายออกบาทละทะลุ หกหมื่นห้าพัน บาทเข้าไปแล้วสาเหตุมาจากความตึงเครียดระหว่างสงครามการค้าสหรัฐกับจีนนะครับในขณะที่สภาวะชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐนั้นก็ส่งผลให้เศรษฐกิจทั่วโลกนั้นซบเซาราคาทองนั้นก็พุ่งขึ้นไม่หยุดโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีก่อนถึงตรุษจีนนะครับมีแนวโน้มคาดการณ์ว่ายังคงพุ่งสูงต่อไป ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำครับท่านพิบูลฤทธิ์วิริยผลได้เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำประจำเดือนตุลาคมนะครับอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ปรับตัวเพิ่มขึ้น จาก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นปัจจัยที่หนุนให้ดัชนีปรับเพิ่มขึ้นก็คือความต้องการซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจากนโยบายอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐรวมทั้งความวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกนะครับปัจจัยหนุนให้ดัชนีปรับเพิ่มขึ้นก็จะมีเรื่องของความกังวลในเศรษฐกิจโลกถดถอยต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยและเม็ดเงินทุนไหลออกจากสกุลดอลลาร์สหรัฐโดยคาดการณ์ว่าความต้องการซื้อทองคำในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสำหรับคาดการณ์กรอบราคาทองคำในเดือนตุลาคมให้ Gold Spot ไว้ประมาณ สามพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นคือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ราคาขายนะครับกรอบเฉลี่ยสำหรับเดือนตุลาคมจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถึง หกหมื่นห้าพันสามร้อย บาทคำแนะนำในการลงทุนทองคำเดือนนี้นะครับราคาทองคำนั้นยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้น ภายใต้แรงหนุนจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์การชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้อตลอดจนความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกสองครั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจราคาทองคำในภาพรวมนั้นยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ